Overflowing Abundance ไอเทมอัพอาวุธและพรสวรรค์คูณสอง เจ็ดวันหลังจากนี้อย่าพลาดกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสุดท้ายของ patch ห้าจุดเจ็ด กันนะครับ ไปกันแบบเร็วๆเลยกับนี่เลยครับ Overflowing Abundance ครับผม กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลา เจ็ด วัน โดยเพื่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถดองกิจกรรมทำได้นะ ต้องทำทุกๆวันเป็นระยะเวลา เจ็ด วันด้วยกันนะครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมี dungeon ที่เป็นไอเทมตัวของอัพพรสวรรค์นะครับผมทุกๆดันเลยไม่ว่าจะเป็นของเมืองไหนก็ตามแล้วก็ dungeon ที่เป็นไอเทมของเลื่อนขั้นอาวุธนะครับทุกๆดันเลยไม่ว่าจะเป็นของเมืองไหนก็ตามนะครับเขาเนี่ยจะคูณสอง สามครั้งต่อวันนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ dungeon ที่เพื่อนๆต้องการหาของชิ้นนั้นเอาไว้ได้เลย อย่างตัวผมเนี่ยจะหาของเตรียมเอาไว้อัพพรสวรรค์ของอิเนฟ่าครับผมก็จะมาที่ตัวของ Natlan เลยครับผมเราจะมาหาเจ้าไอเทมดอกไม้ตัวนี้เตรียมกันไว้ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop ด้วยถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ เพื่อนๆก็กดคุยกับ dungeon ปกติเลยนะครับ โดยข้อดีของช่วงระยะเวลา เจ็ด วันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเขาจะเปิดในทุกๆดันเลยด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลว่าวันนี้เป็นวันจันทร์วันอังคารใดๆนะครับ ก็สามารถลงอันไหนก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ท้าทายเป็นปกติได้เลยครับ เข้ามาตีมอนเป็นปกติเลยครับผม
道あふれよ。
หลังกำจัดมอนเรียบร้อยแล้ว เวลาเพื่อนๆกดมารับของรางวัลนะครับ การคูณสองเนี่ยจะเกิดขึ้นกับกรที่เพื่อนๆใช้ Original Resin เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมากดรับได้เลยแบบนี้ครับ เราก็จะทำวนไปแบบนี้นะครับ สาม ครั้งด้วยกัน อ่า เขาก็จะขึ้นบนหน้าจอเนาะว่าเราทำไปกี่ครั้งแล้วครับ
この手に。
ครั้งที่สองครับผม และก็ครั้งที่สามครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ สาม ครั้งต่อวันเนี่ยก็เป็นอันจบเรียบร้อยครับ สิ่งที่เราจะต้องทำในแต่ละวัน เพื่อนๆจะกดเข้ามาดูนี่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งก็ได้เนาะ มันก็จะขึ้นว่ารางวัลทวีคูณของวันนี้เนี่ยได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราตั้งใจทำคลิปนี้เนี่ยมาเพื่อเตือนเพื่อนๆเลยว่า เจ็ด วันหลังจากนี้เพื่อนๆอย่าพลาดกันนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยสิบสี่ Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปฟาร์มของต่อแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.